อ่าพี่น้องเอ้ยดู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  ดู ดูดูดู เอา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  เต็มแรกมาแล้วพี่น้อง อ่าพี่น้องครับมาลุ้นกันหลังแรกพี่น้อง มาดูว่า จะหมานไหมจะได้ตัวไหมพี่น้องวันนี้ใส่เบ็ดนี่ครับ เหยื่อปลาก็ดีครับใส่เบ็ดเหยื่อปลาก็ดีครับ โอ้โห นิ่งกริบพี่น้องหลังแรก เอาพี่น้องลุ้นกันไปเรื่อยๆนี่ครับ ใส่ตามหนองน้ำสาธารณะนี่พี่น้อง มาดูซิว่า จะได้ตัวไหม อันนี้ก็ปลากระดี หมดไปแล้วครับก็ เอาเหยื่อแมงกีชอนมาแทนครับ นี่ครับใส่เลาะเลาะไปเรื่อยพี่น้อง ลุ้นระทึกกันครับไปกับอุชิตับ นี่ครับขับมอไซค์ใส่เบ็ด <laughs> เอา มีไหม นิ่งกริบ เหยื่อหมดหรือยัง ลุ้นกันยาวๆพี่น้อง อุ้ย เหยื่อ เหยื่อตายแล้วครับไม่ดิ้นเลยพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลง พี่ใส่เหยื่อก่อน นี่ครับเดี๋ยวเอาแมงกีชอนพี่ใส่พี่น้อง เอาพี่น้องลุ้นกันต่อยาวๆ <laughs> หาอยู่หากินนี่แหละครับดึกดึกดื่นดื่นไม่นอน นะพี่น้อง ลุ้นลุ้นยาวๆ เอ้า เหยื่อหมดครับตัวนี้ โอ้ เหยื่อหมดครับพี่น้อง อือหือ โอ้ยเสียดาย เดี๋ยวลงไปเปลี่ยนเหยื่อครับ ลุ้นกันต่อยาวๆพี่น้อง มันไม่ติด กินแต่ว่าไม่ติด ได้สักตัวไหม น่าจะตรงนี้หลังหนึ่ง โอ้ เอาทีเด็ด มาแล้วครับทีเด็ดมาแล้วพี่น้อง บอกแล้ว <laughs> ทีเด็ดมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ แต้มแรกครับแต้มแรก แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง แต้มแรกแต้มแรก ช้อนไปช้อน สายงามครับโอ้โห อึ๊บ ใจดึงออกมาสะบัด ปุ้ย หายสวยเลย เอา เอาพี่น้องทุลักทุเลหน่อย <laughs> นี่ครับแต้มแรกแต้มแรก นี่ครับ เอา เดี๋ยวขอปลดปลากันพี่น้อง นี่ครับ แต้มแรกเด้อพี่น้องทุลักทุเลหน่อย นี่ครับ ปลาช่อนปลาช่อน ทุลักทุเลหน่อยพี่น้อง เหยื่อก็ดีทำงานแล้วครับเหยื่อก็ดี ทำงานแล้ว ใช้สวยด้วย โอ้ยหลุดไปทั้งสองตัว เสียดายครับ หลุดไปสองตัว เหมือนดิ้นข้างหน้าเหมือนจะ ปลาจะเข้าเบ็ด เอ้า มีเหยื่อปลาหมออยู่พี่น้อง นี่เหยื่อปลาหมอ เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อปลาหมอ อืม เกี่ยวเหยื่อปลาหมอ นะ นี่ครับ เหยื่อปลาหมอพี่น้อง อ่าพี่น้องทุลักทุเลหน่อยเด้อ นี่ครับ หาอยู่หากิน สไตล์อุชิตับครับ โอ้ โอ้ นี่ พี่น้อง ใส่ อืม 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 ดิ้นตะเดียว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  โอเคพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันต่อ เพื่อสิหมาน นี่ครับพี่น้อง เมื่อยก็ตรงขึ้นคลองนี่แหละพี่น้องเอ้ย อะ ลุ้นกันยาวๆครับ เหยื่อก็ดีทำงานแล้วหนึ่งตัว อ่า โอ้ยเสียดาย หลุดไปแล้วมั้ง อืม ปลาอะไร ปลาอะไรอยู่หน้าเบ็ด ติดพี่น้อง ไปกันต่อครับ คลิปนี้ยาวๆครับ คลิปนี้ยาวๆครับพี่น้องครับ โดนไหมไม่โดนครับปลากระดียังอยู่ รู้ว่าใส่ตรงไหนมั่งพี่น้องเอ้ยจำไม่ได้ นี่ จำไม่ได้หรอกตรงไหนมั่งรู้หลงหมดแล้ว นี่ ไม่ติด ไม่ติด เลยพี่น้อง ติดไหมติดไหม ไม่ติด โอ้ ติดไหม ไม่ติด โอ้เพื่อจะฟลุกปลาดุกยักษ์ บอกว่าคลองนี้จะมีปลาดุกยักษ์ใหญ่ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าพี่น้อง มีไหมไม่ติด ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่เลยพี่น้อง ไป ลุ้นกันต่อครับ ปลาจะกิน ช่วงดึกๆนู่นแหละพี่น้อง ติดไหมติดไหม ไม่ติด เอิด พี่แห้วดีแท้ ติดไหมไม่ติด โอ้ หมดแล้วมั้งพี่น้องเอ้ยเหลือเบ็ดสองหลัง เหลือเบ็ดสองหลังสุดท้ายครับ เลาะไปเลาะไปเรื่อยๆ มาลุ้นครับสองหลังสุดท้ายพี่น้อง จะมีตัวไหม ถ้าไม่มีก็กลับบ้านครับ รอมาดูอีกทีเช้านั่นแหละพี่น้อง มีทีเด็ดไหมมีทีเด็ดไหม นิ่งกริบ อุ้ย นี่ไปดูตรงนั้นกันนะพี่น้อง นิ่งกริบเลย ตรงนี้ โอ้โห นิ่งกริบ เหยื่อหมดนะพี่น้องนี่มัน น่าจะเหยื่อหมดจริงด้วย ฮะ เหยื่อหมด ปลามันตอดแต่ว่ามัน ไม่ติด นะมันมีขึ้นตรงนี้ด้วย นะปลาขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวผมจะลอง เอาแมงกีชอนมาเปลี่ยนแทนพี่น้อง เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลุ้นกันพี่น้องมาถ่ายให้ดูเนาะ พรุ่งนี้โอเคครับผมรอ ติดตามชมคลิปพรุ่งนี้ต่อ วันกลางคืนได้แต้มเดียวครับพี่น้อง อู้ ปลาดุกขึ้นเยอะแยะเลย ครับพี่น้องครับ เมื่อคืนผมได้ใส่เบ็ดไว้แล้วก็มากู้เมื่อคืนครับได้ปลาไป ตัวหนึ่งโอ้ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องช็อตเด็ดมาอีกแล้วตอนเช้ามีช็อตเด็ดพี่น้อง <laughs> มาดูกล้องหน้าเลยกันครับ เหยื่อปลากระดี ทำงานแล้วครับพี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ยดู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  ดูดูดู พี่น้องเหยื่อปลากระดีทำงานอุ้ยอย่าบอกนะหลุด <laughs> เหยื่อปลากระดีทำงานแล้ว นี่ครับ <laughs> นั่งดูสักชั่วโมงดีกว่าไหม เอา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  เอา เอาเหยื่อปลากระดีทำงานแล้วพี่น้อง เอ้าอุ้ยเอาเอาอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อุ้ยพี่น้อง ใส่งามเติบงามเติบงามหลาย งามเติบงามหลาย โอ้ นี่ครับ ใส่สามตัวโลครับนี่ครับไซส์นี้ครับ อือ เป็นไงล่ะพี่น้องเหยื่อปลากระดี นี่ครับ อืม เสร็จ อุชิตับแล้วพี่น้อง เก็บปลาก่อนพี่น้องเก็บปลาก่อน ใสสวยใสสวย นี่ครับใส่ไว้เมื่อคืนครับเมื่อคืนก็ได้ ใส่นี่แหละครับ ใส่สามตัวโลนะครับใส่ ปลาวัยรุ่นนี่พี่น้อง อ๋อ แต้มแรกมาแล้วครับตอนเช้า พี่น้องมาลุ้นกัน ไปเรื่อยๆครับ พี่น้องอันนี้ไม่เข้าครับ ลื่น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  ปลากระดีมันตายครับพี่น้องนี่ ตาย ตายครับปลากระดีตาย ต้องดิ้นดิ้นหน่อย นี่ครับตายแองแมงเลย เฮ้ยพี่น้องลุ้นกันต่อ อ้าวหลังต่อไปเงียบ <laughs> หลังนี้ก็ไม่เข้าครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวลงไปเก็บกันครับ เอา เข้าไหมหลุดหรือเปล่า โอ้ยหลุดว่ะพี่น้อง โอ้ยปลาหมอตาย เสียดายมากครับ อืม อ่ะพี่น้อง ทุลักทุเลหน่อยนะครับนี่ครับ เนี่ยมาดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนา กู้เบ็ดไปกับอุชิตับ นี่ครับ อ่ะดูหลังนี้พี่น้อง เพื่อจะมีช็อตเด็ด เงียบกริบ เงียบกริบ นึกว่าจะมีช็อตเด็ด ไม่มีช็อตเด็ดเลยพี่น้อง โอ้ ทุลักทุเลครับ โอ้ อืม อ่ะพี่น้องลุ้นกันยาวๆครับคลิปนี้ครับ อ่าพี่น้องครับสรุปกู้เสร็จเรียบร้อยนี่ครับเบ็ด กี่หลังไม่รู้ครับนี่กำมาหนึ่งกำนี่ครับเบ็ด นี่ครับ ครับมอไซค์ล้อเลาะกู้เบ็ด สรุปได้กลางคืน กับได้ตอนเช้านี่ครับไซส์นี้ครับ ไซส์สามตัวโลนี่ครับไซส์กำลังสวย นี่ครับกับเหยื่อปลากระดี นี่ครับพี่น้องหาอยู่หากินไปกับอุชิตับ นี่ครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้อุชิตับด้วยครับกดติดตามให้อุชิตับ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ อยู่ทุกๆวันนะครับนี่ครับ ใส่ตามหนองน้ำสาธารณะพี่น้อง ก็พอได้กินโอ้นมปลาขึ้นเบลอเลย อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวอุชิตับก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อน ก็กดติดตามให้อุชิตับ Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับนู่นฝูงวัวก่อนจากกัน นู่นครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้า นี่ครับโอเคครับผมบ๊ายบาย